สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ระหว่างก้าวพอดแคสต์ Step of Life Podcast พื้นที่เล็กๆสำหรับเราและคุณที่อยากเดินทางสู่การเติบโตทีละก้าวไปด้วยกัน วันนี้ลูน่าจะมาพูดคุยกันถึงหนึ่งในบุคคลที่ทั่วโลกต่างยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขและความสงบใจ นั่นก็คือองค์ทะไลลามะนั่นเองค่ะ หลายคนอาจเคยเห็นรอยยิ้มความอบอุ่นของท่าน ผ่านหน้าสื่อหรือหนังสือ ปรัชญาชีวิตของท่านไม่เพียงเป็นแนวทางให้กับชาวพุทธทิเบต แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลก ไม่ว่าจะศาสนา เชื้อชาติ หรือวัฒนธรรมใด สิ่งที่ทำให้คำสอนขององค์ทะไลลามะเป็นที่จดจำ ก็คือความเรียบง่าย ที่แฝงไปด้วยความลึกซึ้ง ท่านไม่สอนให้เราหนีจากโลก แต่สอนให้เราอยู่กับโลกใบนี้อย่างเข้าใจ และค้นพบความสุขที่แท้จริงจากข้างใน ตลอดเวลาในการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในครั้งนี้ ลูน่าอยากจะชวนคุณค่อยๆผ่อนลมหายใจ ให้สบาย ละความกังวลออกไป แล้วมาฟังกันว่า ปรัชญาแห่งความสุข ตามแนวทางขององค์ท่านนั้นเป็นอย่างไร แล้วเราจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ความหมายของความสุข องค์ท่านมักจะพูดเสมอว่า ความสุขคือเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตมนุษย์ แต่ความสุขที่ท่านหมายถึง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งไล่ตาม ไม่ใช่ของขวัญจากโชคชะตา และไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบที่รออยู่ปลายทาง ความสุขอยู่ที่นี่และอยู่เดี๋ยวนี้ อยู่ในวิธีที่เรามองโลกและใช้ชีวิต ความสุขจากภายใน ความสุขแบ่งเป็นสองแบบ ความสุขภายนอกก็ได้แก่เงินทอง ความสำเร็จ ตำแหน่งทางสังคม ส่วนความสุขจากภายใน ก็คือความสงบใจ ความเมตตา และความพอเพียงเป็นต้น ท่านบอกว่า ความสุขภายนอกเป็นเหมือนเงา อยู่กับเราไม่นาน เดี๋ยวก็เปลี่ยนไป แต่ความสุขภายในคือรากฐานที่มั่นคง เมื่อใจเราสงบ เราก็มีรากที่จะยืนหยัดได้ ไม่ว่าลมพายุภายนอกจะแรงแค่ไหน ตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมติว่าคุณได้ของขวัญชิ้นใหญ่จากคนพิเศษ แน่นอนว่าคุณก็จะย่อมดีใจมากเป็นธรรมดา แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความรู้สึกตื่นเต้นก็อาจจะจางหายลง ของขวัญกลายเป็นเพียงสิ่งของธรรมดา ความสุขก็จางไปด้วย แต่ถ้าวันหนึ่งคุณเลือกที่จะให้อภัยใครสักคนที่เคยทำร้ายคุณ คุณก็จะพบความสุขที่ลึกและยาวนานกว่า เพราะเป็นความสงบจากข้างใน มาดูกันว่า สามกุญแจของความสุขคืออะไรบ้าง กุญแจที่หนึ่ง ให้เราอยู่กับปัจจุบันค่ะ อย่าปล่อยให้ใจเราติดอยู่ในอดีต หรือวิ่งไล่ล่าไปกับอนาคต กุญแจที่สอง ไม่เปรียบเทียบ หยุดวัดค่าชีวิตของเราด้วยชีวิตของคนอื่น กุญแจที่สาม ทำความดีเล็กๆ เพราะการช่วยเหลือแม้เพียงเล็กน้อย ก็ทำให้หัวใจเราเบิกบาน ความสุขไม่ใช่การมีทุกอย่าง แต่คือการเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี ส่วนที่สอง ในส่วนของการจัดการกับความทุกข์ องค์ทะไลลามะท่านสอนว่า ความสุขและความทุกข์เป็นเสมือนสองด้านของเหรียญเดียวกัน ไม่มีด้านใดหายไปได้ ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่เป็นครูผู้สอนให้เราเติบโต ทุกข์คือครู แต่เมื่อเราล้มเหลวในงาน เราเรียนรู้ความอดทน เมื่อเราสูญเสียคนรัก เราเรียนรู้คุณค่าของความสัมพันธ์ ทุกข์จึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้หัวใจของเราอ่อนโยนมากขึ้น มาดูในวิธีการมองความทุกข์กันนะคะ วิธีการมองแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งนะคะ เราฝึกยอมรับ แทนที่จะถามว่า ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ ลองถามว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง มองแบบเข้าใจ ความไม่เที่ยง ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีความทุกข์ใดถาวร มองแบบเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นพลัง ใช้มันเป็นแรงผลักให้เราเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน องค์ทะไลลามะเองก็ต้องลี้ภัยจากทิเบต สูญเสียบ้านเกิด สูญเสียตำแหน่งทางการเมือง แต่ท่านกลับใช้ความเจ็บปวดนั้น เป็นแรงบันดาลใจในการเผยแผ่สันติภาพแก่โลก ถ้าเรามองอย่างนี้ ทุกข์ไม่ใช่หินถ่วง แต่เป็นบันไดที่พาเราขึ้นสูงกว่าเดิม ส่วนที่สาม มาเรียนรู้ในเรื่องของความเมตตากรุณาและการให้อภัยค่ะ หัวใจของปรัชญาทะไลลามะคือความเมตตา ท่านบอกว่า If you want others to be happy, practice compassion. If you want to be happy, practice compassion. หรือแปลว่า ถ้าคุณอยากให้คนอื่นมีความสุข จงฝึกเมตตา และถ้าคุณอยากมีความสุข จงฝึกเมตตาเช่นกัน เมตตาคือพลังแห่งความสุขค่ะ เมื่อเรายื่นมือช่วยคนอื่น ใจเราก็จะเบาและสว่างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มเล็กๆ การพูดให้กำลังใจ หรือการช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ ทุกการให้ทำให้ใจเรามีพื้นที่เพิ่มขึ้นเช่นกัน ส่วนของการให้อภัย การเก็บความโกรธคือการดื่มยาพิษ แล้วหวังให้คนอื่นตาย เจ็บปวดไหมคะ การเก็บความโกรธคือการดื่มยาพิษ แล้วหวังให้คนอื่นตาย เวลาที่เกิดความโกรธ ยาพิษนั้นมันเกิดที่ตัวเรา องค์ทะไลลามะจึงสอนว่าการให้อภัยไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คือการปลดปล่อยหัวใจตัวเองจากความเจ็บปวด ให้อภัยตัวเองคือที่สุด ลึกซึ้งมากเลยค่ะ มาส่วนกันที่ เอ่อ มาต่อกันที่ส่วนของความสงบภายใน รู้สึกดีไหมคะ ลองนึกภาพตามไปด้วยนะคะ องค์ทะไลลามะเน้นเสมอว่า ใจที่สงบคือรากฐานของความสุข และความสงบเนี้ยเกิดจากสติและสมาธิ วิธีการฝึกสติค่ะ ง่ายๆ แต่ทำยากเหลือเกิน เมื่อคิดได้ให้กลับมาฝึกกันใหม่ เรากลับมาหาลมหายใจ กลับมาลองฝึกการหายใจลึกๆ สังเกตดูนะคะ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ สังเกตลมหายใจเข้า แล้วก็ออก ชั่วครู่ขณะที่เราทำ ใจเราจะเริ่มนิ่งขึ้น ณ ชั่วครู่ขณะนั้น จิตเราไม่ได้ไปอยู่ที่อื่น นอกจากลมหายใจของเราเอง มันจะทำให้เราก้าวไปสู่การอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น เมื่ออยู่กับตัวเองมากขึ้น ก็เท่ากับอยู่ปัจจุ- กับปัจจุบันเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน เวลาที่คุณกินอาหาร ลองกินอาหารอย่างช้าๆ รับรู้รสชาติเต็มที่ แทนที่จะปล่อยให้ใจลอยไปถึงเรื่องงานของพรุ่งนี้ นี่คือการฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน ฝึกใจให้อยู่กับตรงนี้ ลองฝึกใจให้อยู่กับคำพูดที่ลูน่าค่อยๆพูด และแบ่งปันให้กับคุณดูนะคะ อยู่กับปัจจุบันณตรงนี้ ปล่อยใจให้ทุกอย่างว่างและเบา ต่อไปมาเข้าสู่การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย องค์ทะไลลามะได้สอนให้เราดูเป็นแบบอย่างถึงการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายที่สุด ทั้งที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของโลก ท่านบอกว่าความสุขไม่ใช่การสะสม แต่คือการลดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้ใจมีที่ว่างสำหรับสิ่งสำคัญจริงๆ ส่วนความสัมพันธ์กับผู้อื่น ความสุขมีส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการการเชื่อมโยง ความสุขไม่ได้เกิดจากการอยู่คนเดียวเสมอไป แต่เกิดจากการมีสายสัมพันธ์ที่อบอุ่นกับผู้อื่น แต่รู้จักรักษาระยะห่างของความสัมพันธ์อย่างเหมาะสม องค์ท่านบอกว่า การฟังอย่างแท้จริง การแบ่งปันความรู้สึกอย่างจริงใจ คือของขวัญที่ยังใหญ่ที่สุดที่เราสามารถมอบให้กันได้ เราจะสัมผัสได้ทั้งผู้ให้และผู้รับ ว่ามันมีความแท้จริงหรือว่าจริงใจหรือเปล่า ส่วนที่สุดท้ายก็คือในส่วนของการรู้จักกับปัญญาแล้วก็ปล่อยวาง ท่านสอนเรื่องปัญญาที่มาพร้อมกับการปล่อยวาง เข้าใจความจริงของชีวิตว่าทุกสิ่งไม่จีรัง เมื่อเราปล่อยวางจากการยึดมั่นถือมั่น เราก็จะเป็นอิสระ ความสุขแท้จริงจึงเกิดจากการอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ โดยไม่พยายามบังคับควบคุมทุกอย่าง บทสรุปทั้งหมดทั้งมวล เท่าที่เราได้อ่านได้รีวิวมา แล้วเรามาสอนตัวเราเอง คำสอนแห่งความสุขของท่าน ได้กล่าวไว้อย่างย่อว่า ความสุขมาจากภายใน ความทุกข์คือครูไม่ใช่ศัตรู เมตตาและการให้อภัยคือรากฐาน ความสงบภายในคือกุญแจ ชีวิตเรียบง่ายทำให้ใจเบา ความสัมพันธ์คือพลังชีวิต และปัญญาคือการปล่อยวาง ถ้าเราค่อยๆเดินตามเส้นทางเหล่านี้ ทีละก้าวเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เราจะพบว่าความสุขไม่เคยอยู่ไกล มันอยู่ตรงนี้ อยู่ในทุกก้าวที่เราเดินไป ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ ขอให้ทุกคนมีความสุข และติดตามกับทุกๆก้าวไปด้วยกันใน อี พี ถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ